นี่ก่อนนี่มานี่เอาไปไหนนี่ก่อนนี่ก่อน สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับเดี๋ยววันนี้ลุงหมูพา ทีมงานมาซื้อ iPhone สองท่าน บีบๆกันหน่อยบีบๆกันหน่อย บีบๆกันหน่อยจริงๆจริงๆตั้งแต่เป็นงานปีใหม่ละ วันนี้ได้เลิกได้ยามนะได้เลิกได้ยามเดี๋ยวรอไลฟ์นิดนึงนะรอคนดูก่อนสักแสนคนแล้วค่อยไป รอแสนคนแล้วค่อยไป นะครับ อ่า มา สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับวันนี้กิจกรรม นะครับก็เดี๋ยวพาทีมงานของของเรานะครับลุงหมูป้าต้นไม้มาซื้อ iPhone นะ นี่ iPhone นี่นะครับกิจกรรมแบบนี้นะ ยืนข้างๆหน่อยครับลุงหมูว่าไงครับเดี๋ยวลุงหมูเล่าเล่าเรื่องนี้สวัสดีเพื่อนสมาชิกหน่อย
ครับสวัสดีครับผมลุงหมูครับ
อ่า
วันนี้พาทีมงาน มา ที่เราทำว่าแจกไอโฟนเขา
อ่า
วันนี้จะมา ซื้อเขาแล้ว
ตั้งแต่ปีใหม่เนาะ
ตั้งแต่ปีใหม่
สัญญาไว้นะครับ
สัญญาเขาไว้
วันนี้ต้องต้องได้ละ
เครื่องสองเครื่องนะสองเครื่อง
สองเครื่องต้องได้ละ
ต้องได้แล้วเนี่ยต้องต้องให้เขาแล้ว
จริงๆโควต้าไอโฟนสิบสี่นะแต่ไปจริงๆสิบห้าออกก็ไม่เอาอ่ะ <laughs> สิบสี่ไม่เอาต้องสิบห้านะครับ
เออ
อ่าแบบนี้นะ ลุงหมูมีอะไรจะบอกเพื่อนสมาชิกหน่อยไหม
ก็ ใช่ครับคือว่า ทีมงานเราถ้าทำงานดี ผลงานดีแล้วก็มีสินน้ำใจให้
อ่า
เล็กๆน้อยๆไอโฟน
ไอโฟน
ใช่ไอโฟนให้
เล็กน้อย คนละเครื่อง
คนละเครื่อง
คนละเครื่องนะครับสองท่านอ่ะเดี๋ยวคนแรกก่อนเป็นไงบ้าง
ก็ ก็ก็ที่รอก็ จบ
รอนาน
อืม
เป็นไงเป็นไงเดี๋ยววันนี้วันนี้มาละ
ก็ของแท้ครับ
ของแน่นะยังไงอ่ะมันยังไงอ่ะ
ของแท้ครับให้แจกแจกจริงครับไม่ใช่ว่าแจกแจกจริงไม่ใช่ว่าเราพูดว่าแจกแต่เราไม่ใช่ว่าเราไม่ได้แจกนี่เราวันนี้เรามาให้ละซื้อให้ละ
เออ อ่า
ได้ละ
อ่าอ่ะไอมาอีกทีอีกทีอ่ะ
เราแจกให้
ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
อ่า
คำพูดคำไหนคำนั้นครับผม
ตอนตอนเจ๊แฟนผมเขาพิมพ์มาเป็นเรื่องรู้สึกไง
ก็ ก็ดีแบบ หัวโล่งเลยหัวโล่ง
วิ หัวโล่งเลยว่าเป็นไงวะ
ตากตากแดดนี่แดดไม่มีแดดไม่ร้อนเลยอะ
อ่าอ่าอีกคนหนึ่งอ่ะ
หนูก็ดีใจค่ะที่ว่าตอนแรกเอ่อ iPhone สิบสี่แต่พอมาเอาจริงก็เอาสิบห้า
อ่าฮะ
มาแล้วแค่สิบสี่นะเนี่ยสิบห้าเลยขึ้นหนึ่งขั้นนะ
ใช่
อันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้เดี๋ยวนะวันที่หนึ่งนะ
ที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งเดือนสิบปีหกหกนะครับวันอาทิตย์ ก็สองทุ่มสี่นาที มีอะไรจะบอกลุงหมูหน่อยไหม
ก็ขอบคุณมากค่ะ
ดังๆหน่อยพูดดังๆหน่อย
ก็คือหนูเป็นผู้โชคดีที่ได้เอ่อรางวัล iPhone หนูก็ขอบคุณมากค่ะ
อ่าทำงานกับลุงหมูตุ้ยพันไม้นะ
ค่ะ หนูก็เอ่อ เดี๋ยวบอกไม่ถูก
อ่าอ่าอ่ามีอะไรบอกลุงหมูหน่อยไหม
ก็
กับทีมบริหารหน่อย
ก็ขอบคุณมากครับสำหรับทีมบริหารสวนนะฮะ
อ่ามา ทีมบริหาร
เออ อ่ะลุงหมูเป็นไงครับ
มีทีมงานเราทั้งนั้นเลยนะมีมีมีเพราะทีมงานเรามีหลายคน
อ่า
ฝ่ายขายฝ่ายจำหน่ายฝ่ายแล้วแต่ละของคนงานเราก็
อ่าฮะ
รวมๆแล้วก็เราเป็นรูปบริษัทแล้วนะตอนนี้เราเราทำเราก็จะมี มีมีรางวัลให้อะไรให้ถึงปีที่สิ้นปีทีเราก็จะมีมีรางวัลเป็นสินน้ำใจให้เป็นเงินมั่งเป็นทองมั่งเป็นไอโฟนมั่งเนี่ย
อ่า อ่า
เราแจกกันทุกปีอยู่แล้ว
ต้นปีแจกไปแสนเลยนะ
ครับ
มีคนได้เงินแสนด้วยนะต้นปี
ใช่แล้วต้นปีต้นปีนี้เราก็มีคนได้เป็นแสนก็มี
อ่า
อ่าแต่ทำงานที่ลุงหมูต้นไม้นี่
ต้องบอกว่าจริงๆ ก็ลุงหมูประตุ้ยพันไม้เราเป็นบริษัทเนาะ
อ่าเป็นรูปบริษัทแล้วขอให้ทำจริง
อ่า
ทำจริงทำให้จริงทำให้ขยันไม่หลบไม่อู้
ครับ
รับรองว่า เห็นน้ำใจเต็มที่
อ่า
เออ
บอกได้เลยว่าจริงๆแล้วที่นี่เข้ายากนะ
นะ
<laughs> เยอะเยอะจะชัน เป็นไงเป็นไงทำงานที่ที่สวนเป็นไงบ้าง
ก็ โอเคค่ะ เพราะว่าก็ทำงานอยู่ทุกวันค่ะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ ก็มีงานก็ ทำตามที่สั่ง
จริงๆลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เรามี part ธุรกิจหลายตัวนะครับก็จะเป็นสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เนาะ แล้วก็มีเอ่อ part บริษัทพรีเมียมกิ่งพันธุ์นะครับต่อต่อไปจะมีบริษัทเพิ่ม ตอนนี้เราเป็น บริษัทออกแบบก่อสร้างสวนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอการเปิดตัวเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับเป็นบริษัท เอ่อรับออกแบบสวน แล้วก็อาคารนะครับเริ่มเริ่มจะมี มีอะไรอีกไหมมีอะไรจะคุยอีกไหม มีอะไรจะคุยอีกไหมเดี๋ยวจะได้ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวร้านปิด เดี๋ยวร้านปิด
ร้านก็ปิดแล้วร้านก็ปิดสามทุ่มเนี่ยไกลละสอง
ตอนนี้ก็ ตอนนี้
เออ
ทุ่มกว่าแล้ว
โล่งๆอยู่
ถึง
ลอง
โล่งเลย
โล่งๆนะ
บิงอยู่นะกำลัง
โล่งเลย
อย่างนี้นะ
บิงอยู่ อ่ะ
กำลังดีใจอยู่
วิ่งเลย
มาตุ้ยมาเลยครับ
ดีใจ
มาตุ้ย อ่าโอเคนะครับได้เลยไปหมูขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะอ่าครับ
อ่ะ อ่าเดี๋ยวผมยังไม่จบผมยังไม่จบไปพาน้องไปก่อน อันนี้เขามาแอดมินผมมาหลายคนลูกน้องผมมาหลายคนวันนี้
ที่ที่เคาน์เตอร์
อะไรนะ จ่ายตังค์นะ พี่ไลฟ์สดอยู่ มีอะไรจะบอก บอกพี่หน่อยไหมแบบเอ้ยวันนี้ มีคนมาแจก iPhone ไลฟ์สด
นี่ดีกว่า
วันนี้ผมไลฟ์สดอยู่มีคนดูมันแสนกว่าคน มีอะไรกับ iPhone บ้างกับสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้
อะไรนะคะ
วันนี้ผมมาซื้อ iPhone ให้ทีมงานสองสองเครื่อง เป็นไงบ้างครับ ตื่นเต้นไหมไม่มีใครไลฟ์สดที่ที่นี่มาก่อนนะ
ใช่ค่ะ
ล้นหลามนะล้นหลามนะอ่านี้อันนี้อันนี้เรียบร้อยเนาะ รถตอนนี้ทีมงานผมบิงมากนะครับตอนนี้เขาไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเบาเบาไปหมดแล้วหัวเขาแล้ว อะไรมีอะไรยิ้มหน่อยอย่าเพิ่งยิ้ม เอาเอานิดนึง
เอาไงดีอะพี่
ฮะโต๊ะนู้นเหรอโต๊ะนู้นเหรออ่ะ
เอาไง
ไปครับ ก็เดี๋ยว เป็น iPhone สองเครื่องนี้เนาะ ก็ต้องจริงๆต้องขอบคุณแอดมินผมนะครับนี่เขาเป็นผู้โชคดีนะ เพราะว่าเราจับรางวัลนะครับแล้วก็ หลายท่านทำงานกับเรานะครับก็ต้องบอกว่า เนี่ยเช็คเครื่องเช็คเครื่องเช็คเครื่องอันนี้จริงๆแจกจริงครับแจกจริง แจกจริงขายจริง ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะแต่เป็นงานกิจกรรมของสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ เช็คเครื่องเช็คเครื่องเช็คของ อ่า iPhone สิบห้าครับ iPhone สิบห้า อย่าตกนะเว้ยเบาอย่ามือเบาตก <laughs> เฮ้ยผมผมดูข่าวว่า iPhone ไทยไทยซีแอป Android ใส่ iPhone ไม่ได้เหรอ
มันจำนวนพิมพ์ไม่เท่ากันครับ
จริงปะ
ใช่มันจะมีบางตัวที่มัน
สรุปแล้วจะเปลี่ยนสายไม่เปลี่ยนสายมีค่าเท่าเดิม <laughs> จริง
อันนี้เดี๋ยวให้เช็คเครื่องก่อนนะครับ เป็น iPhone สิบห้านะครับสีดำความสวย
อ่า อ่าครับ นี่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 เดี๋ยวมาผมมามีไมค์สี่ท่านไปมีอะไรบ้างวันนี้มาแสดงความยินดีกับเขาใช่ไหม
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นแทน
ได้
อ่าเฮ้ยไปไหนกันแล้วสามคน อ่าเดี๋ยวดูเช็คของครับก็ อย่างที่แจ้งนะครับอย่างอันนี้ให้จริงลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เราให้จริงนะครับแล้วก็ สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เราอยู่จังหวัดจันทบุรีครับตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวครับ เพราะฉะนั้นสินค้าที่เราขายให้กับเพื่อนสมาชิกเนี่ยนะครับ ของแท้แน่นอนแล้วก็อย่างหนึ่งก็ เอ่อไกลที่ทำงานกับเรานะครับก็ จริงจังครับคือเรางานเรางานงานงานเรานี่ค่อนข้างจริงจังแต่ถ้าให้เราก็ให้จริงๆด้วยนะ เดี๋ยวนั่งเก้าอี้ก่อน อ่าเช็คของอยู่เช็คของอยู่ ก็เดี๋ยวเราติดตามนะครับก็ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับหรือบริษัทพรีเมียมกิ่งพันธุ์นะครับที่เพื่อนสมาชิกซื้อสั่งซื้อออนไลน์นะครับแล้วก็ เดี๋ยวในอนาคตนะครับอันใกล้นี้นะเราจะเปิดบริษัทเพิ่มนะครับซึ่งใกล้ใกล้เสร็จแล้วนะครับซึ่งจะเป็นบริษัท รับออกแบบสร้างสวนนะครับแล้วก็ออกแบบก่อสร้าง นะครับซึ่งจะเป็น part อีกธุรกิจหนึ่งที่ ต่อเนื่องจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนสมาชิกท่านใดที่จะสร้างสวน แล้วไม่รู้ว่าจะต้องออกแบบยังไงนะครับเดี๋ยวให้ให้เป็น ธุรกิจของเราตัวช่วยนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าทีมทีมสร้างสวนของเราหรือว่าทีมออกแบบสวนเราเนี่ยนะครับเป็นมืออาชีพนะครับมืออาชีพ โอเคจะจบไลฟ์ละมีอะไรไหม อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งคุยหน่อย
บิงบิงเหมือนเดิมเลยครับไม่มีอะไรเลยโล่งๆ
โล่งๆนะอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่า คนขายว่าไงครับ
ครับดีใจครับที่มาซื้อกับผม
เอ่อ อ่า ต้องบอกว่าทีมงานผม Apple ทุกคนนะอ่าขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้ครับกับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้สวัสดีครับ